สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานแอป Schoolwork เบื้องต้นสำหรับนักเรียนค่ะ แอปพลิเคชัน Schoolwork เป็นเครื่องมือหลักในการจัดการเรียนการสอนของคุณครู และเป็นเครื่องมือหลักในการเรียนรู้ของนักเรียนด้วยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน Schoolwork กันค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาในแอปพลิเคชัน Schoolwork ด้านซ้ายจะแสดงถึงรายวิชาทั้งหมดของนักเรียนในแต่ละเทอม และด้านขวาจะแสดงถึง Handout ของบทเรียนในแต่ละคาบค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาในคาบที่ 1 นักเรียนจะเห็นกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น งานมอบหมาย กำหนดส่งงาน และช่องทางการส่งงานค่ะ ส่วนด้านล่าง หากเราเลื่อนไปด้านขวา เราจะเห็นกับกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในคาบนั้นๆ ค่ะ เมื่อได้รับงานมอบหมายจากคุณครู ให้เรากดเลือกไปที่งานนั้น จากนั้นให้กดคำว่า Open ค่ะ เมื่องานถูกเปิดขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนสังเกตที่มุมขวาบน จะมีรูปดินสอที่อยู่ในวงกลม ให้แท็บหนึ่งครั้ง เพื่อที่เราจะสามารถขีดเขียนลงในใบงานได้ค่ะ เมื่อนักเรียนเริ่มทำงาน คุณครูก็จะสามารถเห็น progress ของนักเรียนได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ พอเสร็จแล้วให้เรากดที่คำว่า Done ที่มุมซ้ายบน จากนั้นกดที่คำว่า Mark Done อีกรอบ เพื่อเป็นการยืนยันการส่งงานค่ะ คุณครูจะสามารถตรวจสอบเวลาที่นักเรียนใช้ในการทำงานนี้ และจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นของนักเรียนเมื่องานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูงานมอบหมายชิ้นต่อไปกันค่ะ เมื่อเรากดที่คำว่า Open มุมขวาบนก็ยังมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปดินสอในวงกลม ให้เราแท็บหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อที่จะได้ขีดเขียนลงไปในงานของเราได้เลย เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้เรากด Done ที่มุมซ้ายบนได้เลยค่ะ และอย่าลืมที่จะกด Mark Done เพื่อยืนยันการส่งงานอีกรอบหนึ่งนะคะ งานมอบหมายชิ้นต่อไป คุณครูได้สร้างกล่องส่งงานสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถกด Mark Done ในช่องใบงานก่อนหน้าได้ค่ะ ซึ่งมีวิธีการก็คือให้นักเรียนถ่ายภาพหน้าจอของใบงานที่นักเรียนได้ทำไปแล้วก่อนหน้านี้ เป็นไฟล์รูปภาพ จากนั้นบันทึกลงเครื่องของตนเองค่ะ ตอนนี้เราได้ภาพถ่ายของเราแล้วนะคะ จากนั้นให้นักเรียนไปกด Add ไฟล์เพื่อเพิ่มรูปภาพได้เลยค่ะ ให้นักเรียนอยู่รอที่หน้านี้ก่อนนะคะ รอจนกว่าไฟล์จะอัปโหลดเสร็จแล้วค่อยกดออกนะคะ ในบาง Handout คุณครูอาจจะใส่แบบทดสอบเพื่อเป็นการประมวลความรู้ในแต่ละคาบ นักเรียนก็สามารถกดเข้าไปทำแล้วกด Done ได้ปกติเลยค่ะ เพียงเท่านี้เปอร์เซ็นต์ของเราก็ครบ 100% แล้วนะคะ ในกรณีที่นักเรียนต้องการแก้ไขงานที่ส่งไปแล้ว เมื่อเรากด Open เข้ามานักเรียนจะสังเกตว่าไม่มีรูปดินสอให้เราเขียนอีกแล้ว นั่นเป็นเพราะว่าเราได้กดส่งงานนี้ให้กับคุณครูแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้โดยกดไปที่คำว่า Mark Not Done เพื่อทำการแก้ไขไฟล์งานของเราอีกรอบนึงค่ะ และเมื่อแก้ไขงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนอย่าลืมแคปภาพหน้าจอ เพื่อไปส่งในกล่องส่งงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ และกด Mark Done อีกหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการส่งงานไปอีกรอบนึงค่ะ และเมื่อเรากดกลับไปที่หน้าแรก นักเรียนจะสังเกตว่า Handout คาบที่ 1 ได้หายไปแล้ว เนื่องจาก Handout นั้นเราได้ทำงานเสร็จสิ้นแล้ว ดังนั้น Handout จึงเข้าไปอยู่ในช่อง Done ค่ะ ใน Handout คาบที่ 2 จะปรากฏกิจกรรม งานมอบหมาย กำหนดส่งงาน และช่องทางการส่งเหมือนเดิมเลยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีงานมอบหมายที่คุณครูได้มอบหมายในคาบนี้ค่ะ เรามาดูงานมอบหมายชิ้นแรกกันค่ะ เป็นไฟล์งาน Keynote นะคะ เมื่อเราแท็บที่คำว่า Open Schoolwork ก็จะนำพาเรามาที่แอป Keynote โดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะใช้งานฟังก์ชัน Keynote ได้ตามปกติเลยนะคะ เมื่อนักเรียนแก้ไขงานของตนเองเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่มุมขวาบนที่คำว่า Submit ได้เลยค่ะ งานนี้ก็จะถูกส่งไปที่คุณครูโดยอัตโนมัติค่ะ และเมื่อเรากดกลับไปดูที่แอป Schoolwork นักเรียนก็จะเห็นว่างานได้ถูกเพิ่มเข้ามาโดยอัตโนมัติแล้วค่ะ งานมอบหมายชิ้นต่อไปเป็นไฟล์ Pages ซึ่งก็มีลักษณะการทำงานคล้ายกับไฟล์ Keynote เลยนะคะ ซึ่งการทำงานบนไฟล์ Keynote Pages หรือ Number นี้นะคะ จะอยู่ในลักษณะของการออนไลน์ แต่ถ้าหากนักเรียนต้องการนำไฟล์เพื่อเซฟลงเครื่องตนเองแล้วทำแบบออฟไลน์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยให้เลือกไปที่จุด 3 จุด เลือกแชร์ และเลือก Copy ค่ะ เราจะนำไฟล์ที่ Copy นี้ไปไว้บนแอปไฟล์นะคะ ให้นักเรียนเปิดแอปไฟล์ขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้เลือกไปที่ On My iPad แล้วเลือกพื้นที่ว่างๆ กดค้างไว้ แล้วเลือกวางได้เลยค่ะ ไฟล์นี้ก็จะมาอยู่ในเครื่องของเราในรูปแบบออฟไลน์ เราสามารถแก้ไขและเพิ่ม shape เพิ่มข้อความได้ตามใจชอบเลยค่ะ เมื่อเราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว และต้องการส่งงานอีกครั้ง ให้เรากดไปที่จุด 3 จุดด้านบน แล้วเลือกแชร์ไปที่ Schoolwork ได้เลยค่ะ จากนั้นหาหัวข้อของงานมอบหมายชิ้นนี้ค่ะ อย่างเช่น งานมอบหมายชิ้นนี้อยู่ในคาบที่ 2 นักเรียนก็เลือกคาบที่ 2 ได้เลยค่ะ งานจะถูกเพิ่มเข้าไปใน Schoolwork โดยอัตโนมัติค่ะ เรามาตรวจสอบดูที่ Schoolwork ของเรากันค่ะ งานถูกเพิ่มเข้ามาแล้ว เพียงเท่านี้ก็เป็นการส่งงานเรียบร้อยแล้วค่ะ และเมื่อกดกลับมาที่หน้าแรก เราก็จะไม่เห็น Handout คาบที่ 2 แล้ว เนื่องจากไปอยู่ในช่อง Done แล้วค่ะ เรามาดูกิจกรรมในคาบที่ 3 กันบ้างนะคะ ในคาบที่ 3 นี้คุณครูก็จะใส่รายละเอียดของกิจกรรมในคาบนี้ไว้ค่ะ ในคาบนี้มีลิงก์วิดีโอ นักเรียนสามารถกดเข้าไปดู และจากนั้นกด Mark Done ได้เลยค่ะ Schoolwork จะแสดงเวลาที่นักเรียนใช้ในการดูวิดีโอนี้ค่ะ งานมอบหมายที่ 2 เป็นตัวอย่างวิดีโอที่คุณครูเพิ่มมาให้ เมื่อนักเรียนดูตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด Mark Done เช่นเดียวกันค่ะ งานมอบหมายที่ 3 เป็นแอปพลิเคชัน Clips ที่คุณครูแนบมาให้ หากนักเรียนมีอยู่ในเครื่อง iPad แล้ว เมื่อกดเปิดเขาก็จะเด้งไปที่แอปเลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่มีเขาก็จะเด้งไปที่ App Store ค่ะ ในกิจกรรมที่ 4 เป็นการส่งงานผ่านลิงก์ OneDrive นักเรียนสามารถใช้อีเมลของโรงเรียนได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วให้นักเรียนแท็บไปที่มุมขวาบนที่เป็นเครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่มไฟล์งานของตนเองค่ะ หรือนักเรียนสามารถที่จะเพิ่มไฟล์งานลงในแอป Schoolwork ได้โดยตรง โดยการกด Add ไฟล์ได้เลยค่ะ แบบนี้ก็สามารถส่งงานคุณครูได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งหากนักเรียนเกิดคำถามในการส่งงาน หรือมีข้อสงสัยในรายวิชา นักเรียนสามารถแท็บไปที่มุมขวาบน ที่เป็นเครื่องหมายกล่องข้อความเพื่อติดต่อกับคุณครูประจำวิชาได้เลยค่ะ การติดต่อผ่านช่องทางนี้ Schoolwork ได้มีการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน iMessage นั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถเข้าแอปพลิเคชัน iMessage ผ่าน Schoolwork หรือสามารถเข้าที่แอปพลิเคชัน iMessage โดยตรง เพื่อติดต่อคุณครูก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อนักเรียนพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่เครื่องหมายลูกศรสีขาวได้เลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ